สู้ต่อไปครับผมพี่ขอบคุณครับ ครับก็ต้องให้กำลังใจนักมวยอย่างนี้แหละครับเพราะว่าน้องก็หยุดไปนานครับ
ยังนั่งอันนี้
เป็นไงน้องรถ
เรื่องมันเข้าตาซ้ายหนู หนูลืมตาซ้ายหนูเลือดมาเข้า
จะแผลนะแผลด้วย
พอสมควรเลยสักกี่ครับสักกี่เข็มเนี่ย
สัก18 เข็ม
เป็นไงน้องรถกลับมาครั้งนี้ ยัง พลาดไปหน่อยนะ
ค่ะ
ไม่น่าใจร้อนบวกเลยใช่ ก็ ว่ากันไปครับ
รถจังหวะนั้นเป็นไงฮะ
ค่ะ
บวก
จังหวะนั้นเราบวกใช่ไหม
ใช่
ใส่บวกใส่บวก
แต่
เราก็กะเอาคนหล่นเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
แต่เขาแม่นกว่า
สองชนตรงนี้
โดนไหม
เต็ม
สู้ๆครับโอกาสหน้ายังมีใช่ครับใช่ครับน้องเพิ่งกลับมาครับน้องเพิ่งกลับมา
แรกเนาะ สู้ต่อนะน้องรถ
เดี๋ยวเย็บให้ เอาให้สวยเลย
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
ขอดูแผลน้องรถ
อยู่กับพี่คณิตปลอดภัยแล้ว
ขอถ่ายรูปนะ
แผลที่ถึงกระดูกแล้วแบบ
โอ้ย
แตกเยอะครับ
รถพี่ถามหน่อยว่าเป็นไงหลังจากไฟนี้โอเคมันจบมาแบบนี้นี่เราคิดว่า
เอาตัวเก่งๆเหมือนเดิมเอาแต่เส้นที่
เราคิดว่าเราจะชกต่อไหมครับคิดว่าจะมียังชกต่อนะ
ถ้ามันรัดคอตีต้องได้เลยแต่เราไปบวกพลาดนิดหน่อย
มันอืดไปไหมไฟนี้มันอืด
มันก็อืดอยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่มันไม่เหนื่อย
มันไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อยยังไม่ทันเหนื่อยไหมโอเค
เอาอย่างพี่สุนทรรอให้กำลังใจอยู่ เอาพี่ออสเอาแบบแหกเห็นกระดูกหรือเปล่าแบบนั้น คุณหมอครับเย็บประมาณกี่เข็มอันนี้ก็น่าจะประมาณ8 เข็ม
8 เข็ม
จังหวะที่พลาดนะน้องรถนะ เอาใหม่เอาใหม่ ห่างหายไปนานไหมน้องรถ โอ้โห3 ปีนะ นี่ก็ เข้าแต่ร่างกายเข้าที่เข้าทางยังหรือยัง
ก็ร่างกายก็ดีประมาณนึงค่ะ แต่ก็ไม่เต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อน
ถ้ามีโอกาสอยากแก้มือไหมน้องรถ
ต้องต่อยน้ำหนักน้อยกว่านี้ค่ะ
อ๋อต้องน้อยกว่านี้ครับ125นี่มันใหญ่ไปหรือว่าไง
ใหญ่ค่ะ
แล้วน้ำหนักที่ดีสุดของเราอะไร
เป็นกำลังใจให้กับ
ต้องรอดูตอนที่ซ้อมลงค่ะเพราะ
สุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC เราเชียร์เราเยอะมากครับน้องรถ
ฝากแฟนคลับทุกคนนะคะช่วยติดตามต่อค่ะก็จะตั้งใจฟิตซ้อม ตั้งใจชกกว่าเดิมค่ะ
โอเคครับน้องๆเป็นกำลังใจให้ครับผมหายไวๆครับผม
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ